มาชมวิว นกจ้ะตรงจุดนี้ก็จะเป็นนกนะ อะไรจ้ะ ทุ่งนานกจ้ะ ก็จะ สะนงสะน้ำอยู่ตรงจุดนี้จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นห้วย เขาเรียกว่า ห้วยหนองคลองบึงจ้ะ เป็นยังไง อันนี้เขาเอิ่นกุดปึงโดนเด้อจ้ะ กุดปึงโดน ของชัยอ่านเพิ่นว่า นี่ก็สิเป็นนี่แหละจ้ะ แม่น้ำ ของชาวชนบทอยู่ที่ กาฬสินธุ์จ้ะอยู่คลองชัยจ้ะของชัยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมพุ่นจ้ะเพิ่นเลี้ยงเป็ด อันนี้เป็นดอก สโหนเลยจ้ะ ที่เห็นสวยๆอย่างนี้เขาเรียกว่าสโหน นี่จ้ะ อัน ไอเดียถ้าเฮาเอาไปย้อมนี่จ้ะ ใช่หมดนะคะ ถ้าเฮาไปย้อม ก็จะมีสีสันที่สวยจ้ะ เป็นไม้ประดับได้จ้ะ ไปย้อมสีนะคะ เขาจะมีความคงทนจ้ะ เดี๋ยวจะเอามาตัดแล้วก็ไปย้อมสีอยู่ ช่วง เขาเรียกว่า พัฒนาหรือว่า ไอเดีย คิดค้น เป็นยังไงจ๊ะ ชนบทบ้านอีฉัน เป็นสาเป็นป่าเป็นห้วยเป็นหนองเป็นคลองเป็นเบิง เป็นยังไงนี่คือบ้านของอีฉันเองเด้อจ้ะ บ้านเราใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานก เขาเขียวกระจีจ้ะ สระ อันสระน้ำน้อยๆนี่ ดูดู ดอกซ้ำสาจ้ะอันสระน้ำที่ เรามองเห็นอยู่ตรงจุดนี้นะคะ มีปลา เยอะมากๆจ้ะ ก็จะมีปลาเยอะมากๆ เป็นยังไงจ้ะ ผู้ใดเห็นอยากมาอยู่ความอุดมสมบูรณ์กะมาเด้อจ้ะ อยู่บ้านเราใหญ่กุดคล้องชัยจ้ะเดี๋ยวจะพาไปชมนกจ้ะ มองเห็นแล้ว ไม่ใช่นกเป็ดจ้ะเป็ด มองเห็นแล้ว เป็นยังไงจ้ะ เราเดินมาเขากลัวเข้าไปแล้ว เป็นจังไดจ้า นี่ เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม เป็ดจ้ะเดี๋ยวจะพาเดินอ้อมไปฝั่งนู้นก็ไปได้อยู่นะคะ ปลาจ้ะ เนี่ย เพิ่นได้ปลา นี่ เยอะเลย <laughs> อ่ะ ขังใหม่ก่อน อะไรจ้ะเป็นน้ำตกนะคะ เราสามารถเดินไปได้จ้ะ เขาเอิ้นว่าน้ำไอ้นั่นจ้ะ เขาเรียกว่าน้ำ นี่จ้ะเดินได้จ้ะ เนี่ย เขาเรียกว่าน้ำไอ้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ให้น้ำมัน เขาเอิ้นว่าน้ำ น้ำล้น นี่เขาเรียกว่าฝายน้ำล้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ ที่ล้นไปทางนั้น น้ำมาจากไสก็จะไหลแล้วก็ไปเรื่อยๆไปหอดแม่น้ำซี่จ้ะเส้นนี้จะไปถึงแม่น้ำชีนะจ๊ะ ลำแม่น้ำชีนี่จ้ะ ไปหอดแม่น้ำชีจ้ะตรงจุดนี้นะจ๊ะ เป็นยังไงฟิวบรรยากาศ ชนบท นี่คือชนบทบ้านอีฉันจ้ะ เป็นยังไง สวยป่ะจ๊ะ จะมีหวยน้องข้องเบิงก็จ้ะ พาดหน่อไม้กำลังสิขึ้นด้วยจ้ะพุ่นล่ะ เบิ่งหญ้าเด้อบาดนี่จ้ะหญ้าเขียวคักเขียวแน่ พุ่นล่ะ โอ้ย เป็นตาสะออนครับพ่อจ้ะ ผู้ใดอยากเห็นสีเขียวนี่เด้อ ตอนนี้เดือนห้านะจ๊ะแต่มีความเขียวขจี มากๆเป็นยังไงจ๊ะ โอ้โห ของแท้นะจ๊ะ ไม่ได้มีสีสันเพิ่มเติมเด้อจ้ะ มาเก็บ หน่อไม้จ้ะหน่อไม้นี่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  เป็นยังไงจ้ะแจงได้แล้วแจงได้แล้ว เดือนห้าหน่อไม้ก็เกิด เดี๋ยวจะพาไปดู ของเป็ด พูนเป็ดอยู่จุด เพิ่นย่านเฮาเพิ่นก็เลยไป เป็ดนะคะ ก่อนมาจุด ไปแล้วนู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เป็นยังไงจ๊ะสวยงามบ่ โน่น เป็นวิวธรรมชาติที่ โอ้โห สุดยอดมากๆธรรมชาติตรงจุดนี้นะคะ ก็เลยได้มาเก็บภาพบรรยากาศ เบิ่งน้ำกันล่ะจ้านี่ เป็ดน้อย เนี่ย ชาวบ้าน ชาวบ้านเลี้ยงจ้ะชาวบ้านเลี้ยง ห้วยหนองคลองบึง โอเคจ้า เดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศ พาพี่พาน้องมาเบิ่งธรรมชาติอยู่ชนบทจ้ะ ชนบทก็สิใส่ ไอ้ ควายเหล็กจ้ะควายเหล็ก ไม่ใช่ควายคนนะจ๊ะ อุปกรณ์ทำมาหากิน คือควายเหล็กนะจ๊ะ เป็นตาอยู่ด้วยจ้ะ น่าอยู่มากๆแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ คันบ่ชอบกะจบเจมจ้ะอยู่ไม่ได้หรอก แบบนี้อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ชอบ น้ำไหล น้ำเขาเอิ้นว่า น้ำไหลไฟสว่างจ้ะ สว่างแท่ไฟ นี่ บ้านอีฉันก็มีน้ำตกเด้อจ้า เป็นยังไง น้ำตก โคน เป็ดก็สิชอบมาเล่นอยู่นี่แหละจ้ะน้องเป็ด ชอบมาเล่นอยู่ที่นี่แหละจ้ะ เป็นยังไงจ๊ะ วิว พูดอะไรจ้ะ อยู่ บ้านแล้วไง วิวงามงามเลยจ้ะ ถนนพุ่น ขนาดอยู่ชนบทเลยจ้ะ ชนบทก็จะมีถนน ขนาดชนบทก็ยังมีถนนไอ้ คอนกรีต ดอกทับสา ดอกไม้สวย <laughs> คนมักดอกไม้นะจ้ะเห็นดอกไม้สวยๆงามๆกะ เอามาเจ็บหูทัดหู เป็นยังไงจ้ะ สิมาอยู่บ่อยๆจะมาที่บ้านนี่ก็จะที่ส่วนมากก็จะ มาเก็บวิวนี่แหละจ้ะธรรมชาติ คนที่ชอบรักธรรมชาติ สำหรับข่อยข่อยมาเที่ยวซ้ำนี่ข่อยก็มีความสุขแล้วจ้ะ สบายใจมีความสุข โอเคพอ ไม่ต้องอะไรมากมาย แม่นบ่มุเจ้าว่า คนเราอยู่ที่ไหนถ้าเรา ทำแล้วเรามีความสุข ก็ พอจ้ะพ่อพ่อ ต้นสโหนจ้ะ เดี๋ยวฉันสิมาเอาอันนี้ นี่ แต่ว่ามือนี้ เอาไปได้บ่จ้ะ ฉันสิเอาไปเอาไปย้อมสีแล้วก็ไปเป็น เป็นไม้ไอ้ ประดับ เดี๋ยวฉันสิหักเอาอยู่เหมือน เดี๋ยวไปเอาก่อน เอาไปเป็นไม้ประดับไหมจ๊ะ เขาเรียกว่าต้นสโหน แต่ว่ามันมันหักยากยากจ้ะมันเหนียวไหม มันต้องเอาไอ้ไอ้นั้นมาใส่ เหนียวต้องเอามีดมาตัดนี่จ้ะ นี่จ้ะ เอาไปย้อมสี มันต้องเอามีดมาตัด มันถึงจะได้ ใส่แล้วหนึ่ง นี่ มันไม่มีมีดมาตัด เอาไปย้อมสี เดี๋ยวจะเอามีดมาตัดเอา ข้าวนาปังเด้อจ้ะ เป็นข้าวนาปัง อยู่ที่กาฬสินธุ์เป็น มาพาไปเบิ่งงามคักว่ะ นี่จ้ะ โอ้โห เป็นข้าวนาปัง จังไดจ้ะ ข้าวนาปังอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละตอนนี้ กำลังสิขอดจ้ะ น้ำมีเด้อจ้ะน้ำมี เขาเอิ้นเขากำลังสิ พอ งามงาม คุณ เดี๋ยวจะพาเดินชมตรงจุดนั้นนะคะ น้ำนี่จ้ะ เห็นไหม นี่ เบิ่งกอเขาบาดนี้มุเจ้าเบิ่งก่อน เห็นบ่ มีน้ำได้จ้ะ เห็นไหม น้ำก็มีเรียบร้อย ข้าวงาม อุดมสมบูรณ์จ้ะทินนี่ ไอของ กำลังสิมัน เห็นไหม ไอ อยู่ บ้านเราใหญ่จ้ะบ้านเราใหญ่ เป็นชนบทที่ เขียวขจีจ้ะ ตอนนี้เขียวขจี มากๆเลย เขาเอิ้นบ้านเขียวขจี พูดนะภูมิทัศน์ อยู่ที่บ้านอีฉันจ้ะ ภูมิทัศน์ก็สวย มาเก็บ วิวธรรมชาติภูมิทัศน์ให้กันชมน้ำกันจ้ะ นี่คือทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านของ ฉันเองนี่แหละจ้ะบ้านเราใหญ่ของชัยอำเภอกมลาไสยนะจ๊ะ ผู้ใดมักวิวธรรมชาติ หรือว่าชนบทก็จะมี feel บรรยากาศจังสี่ล่ะจ้า โอเคจ้า พอดีมือนี้มา มางาน ก็เลยได้มีโอกาสมา เก็บพิวพิว <laughs> พิววิวบรรยากาศ มุเจ้าว่ามันหมากอิหยัง หมากไอ้ นี่จ้ะ บ่รู้ว่า ต้นหยังค่ะ ต้นกระดุมกระดุมทองบ่จ้ะ ใช่ไหม ต้นดอกเหลืองๆแหละจ้ะ ไปจำชื่อบ่ได้แต่ว่าเป็นหมากก็เป็น ต้องใช้เพิ่นสิเอาหมากนี่แหละจ้ะไปไอ้ ไปปลูกให้เราเห็นได้ วิวบรรยากาศ สุดยอดจ้ะ โอเคจ้า มาเก็บวิว ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาชนบท กันเมืองน้ำกันเด้อจ้า ถ้าใครชอบ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กด แชร์ไปเลยจ้า ชอบก็กดไลค์ใส่ก็กดแชร์ล่ะจ้า นี่ล่ะจ้ะ ดอกไม้สวยๆ ตอนเช้านี่ก็เลยมาเอาพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยว รอชมคลิปนะจ้าสวัสดีจ้า